สวัสดีครับเพื่อนๆ เนื่องด้วยจากตอนนี้มีมหกรรมเกม Next บน Steam นะครับที่เปิดตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 18 มิถุนายน ตัวทาง Steam เนี่ยได้มีการปล่อย demo เกมออกมาให้เพื่อนๆได้ลองเล่นมากมายเลยนะ ในวันนี้ผมจะมาลองเล่นเกมที่ชื่อว่า Zombie Raid No One Survives คิดว่าตัว demo เนี่ยน่าจะยังไม่มีระบบ PVP หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นดูนะ ตัวเกมจะเป็นระบบมุมมองจากด้านบนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่า gameplay จะสนุกไหม ก่อนจะดูเนี่ยฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมลองเล่นเกมไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะป่ะเราไปเริ่มกันเลยเราเข้าสู่หน้าแรกของเกม Zombie Raid No One Survives นะครับ ใครที่อยากมาลองเล่นเนี่ยสามารถกดที่รายละเอียดของคลิปได้นะ ผมน่าจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ตัวเกมยังเป็น demo อยู่นะก็คือตัวอย่างเกมเนาะ มาเดี๋ยวเราตั้งค่าขั้นแรกผมขอตั้งค่าเรื่องเสียงก่อน โอเคครับ จากที่ผมมองดูแล้ว เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมด้านบนเนี่ยสามารถเชิญมาได้ Cross Platform Off สามารถเชิญเพื่อนได้กดตรงนี้แล้วก็เชิญเพื่อนใน Steam น่าจะเชิญเพื่อนได้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่ Cross Platform แล้วตัวเกมนี้เหมือน demo ยังไม่มีระบบในการเชิญเพื่อนนะเนี่ยยังไม่ขึ้นชื่อเพื่อนเลย น่าจะยังเชิญเพื่อนไม่ได้ มาเข้ามาดูกันมีระบบอะไรบ้าง ระบบอันนี้เป็นโหมด is not available coming soon ระบบนี้ยังไม่มา 2 ระบบเนาะเป็น Raid กับ Duel ที่มีแล้วก็คือ Squad Combat Deathmatch แล้วก็ Horde เดี๋ยวเราจะลองเล่นระบบ Squad Combat อันนี้เขาบอกเป็นทีม versus ทีม อ๋อ เป็นทีมสู้กับทีมก็คือ player สู้กันเองใช่ไหม4คน Team of 4 player นั้นยัง Deathmatch เป็น PVP Free for all ยิงกันมั่ว Horde ก็คือให้ร่วมมือสู้กับตัว Zombie อ๋อ ร่วมมือกับผู้เล่นอื่น งั้นเดี๋ยวเราลองอันนี้ก่อน Horde ก่อนนะ เพราะว่าเหมือนตัวเกมยัง co-op ไม่ได้ ยังเล่นกับผู้เล่นอื่นไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองระบบ Horde ก่อน คลิก play ไปเลย
Horde incoming.
มา
Prepare for fight.
เริ่มต้นเขาบอกว่า Horde มาแล้วให้เราเตรียมตัวต่อสู้ มาเราเกิดแล้ว
Wave cleared.
อ๋อ การจะspawn ของเราต้องรอ spawn wave ต่อไป
I found equipment that may be useful to you.
อันนี้จะ เป็นผู้เล่นอื่นครับ อ๋อ ตัวเกมมัน เล่นกับผู้เล่นอื่นได้เลยนี่
I advise you to check it out.
แสดงว่าสามารถ co-op หรือทีมก็ได้ใช่ไหม แต่ยังเชิญเพื่อนไม่ได้ น่าจะเป็นการจับห้องสุ่มครับ มาเริ่มต้น ตัวเราก็จะ อ๋อ นี่คืออาวุธของผู้เล่นอื่น ตัวเราใช้ปืนพกแน่เลยใช่ไหม กด F เพื่อเปิด อ๋อ นี่ไงทางขวามือ ต้องดูทางขวามุมขวามือนะจะเป็นปืนพก เราสามารถใส่ปืนได้ทั้งหมด 3 ชิ้น เราปีนขึ้นชั้นบนอย่างนี้ได้ อันนี้คือ barricade wire เราเก็บขึ้นมาแล้วกดเมาส์กลาง กดเมาส์กลางเพื่อสร้างเป็น barricade wire อย่างนี้ไว้ดัก Zombie ได้ ผมตั้ง barricade wire ไว้อย่างนี้นะ ตั้งดูก่อนยังไงวางกับดักออกมาได้ แล้วเราก็ต้องหากระสุนปืนและปืนใหม่ ไม่แน่ใจว่ากับดักที่เราวางจะเจ็บไหมนะ ถ้าวางเองผมคิดว่าเจ็บนะ อันนี้เขาก็สู้มาหลาย wave แล้วป่ะ อันนี้ wave ที่2เอ้ย wave ที่3แล้ว นี่ไงมันให้เราเตรียมตัว1นาที30วิเพื่อสู่ wave ที่3อันนี้เป็นอะไรเรดิโอ เอ้า
Horde incoming!
อ๋อ กดนี่คือฮอนมาเลย โทษทีเพื่อน เราไม่รู้ กด E เพื่อเรากระสุนเพิ่มได้ อันนี้เป็น อ๋อ เพื่อนปา flare ล่อ Zombie กับตรงนี้เป็น claymore ถ้าเป็น claymore ไว้ระเบิดใส่ Zombie ได้ นี่ไง Zombie ตรงนี้ ตัวเกมน่าจะมี aim assist นะครับ ดูสภาพ น่าจะมีการ aim assist นิดนึง เฮ้ย ติดขอบรถ มีการติดของนี่ด้วยนะ สิ่งก่อสร้างตรงนี้เราติดพวกรถพวกนี้ยิงไม่โดน กระสุนหมด reload อ๋อกระสุนพกไม่จำกัดแน่เลย1 magazine มี17นัด ตัว Zombie กัด ถ้าเรา reload ทิ้งก็จะเต็มกระสุน อ๋อ งั้นตัวกระสุนปืนพกน่าจะเป็นกระสุนปืนที่ไม่จำกัดครับ เนี่ยข้างหน้ามีกล่อง drop ติดรถ อ๋อ อันนี้คือวางกล่อง กล่องนี้จะเป็นอะไรอ่ะ100 1,000สิ เป็นกล่องวางอาวุธ สามารถไปเอาอาวุธ รับกระสุนปืนได้ไม่ใช่อาวุธเสียอันนี้เป็นกระสุนปืน เดี๋ยวเราต้องหาปืนใหม่มาเปลี่ยน ตัวนี้ damage เบามาก เกมสามารถคลิกขวานี้ได้นะ ถ้าคลิกขวาเราจะซูมออกไปได้ไกลมากนี้ แต่ความแม่นยำก็น่าจะลดลงเพราะว่าเป็นปืนพก เรียบร้อยครับ จบเว็บ 3
Wave cleared.
อันนี้คือกระสุนปืนลูกซอง อ๋อ
Military equipment worthy of your attention was found nearby.
ที่ drop นี่คือกระสุน ปืน เราสามารถเก็บกระสุนปืนไว้ก่อนได้ นี่เราสามารถเปลี่ยนลูกเสียงปืนได้ด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นปืนลูกซองหรือเปล่า ยังไง ปืนมา ขอปืนนี้ เรารับกระสุนปืนมาด้วย ปืนพวกนี้น่าจะจำกัดกระสุน มีกระสุนจำกัด เราต้องค่อยๆหาลูกปืนมาด้วย อันนี้คืออะไร ไอศครีม อ๋อ เป็น buff ไม่รู้ไอศครีมนี่ buff อะไร แต่เป็น buff ที่มีจำกัดเวลา อันนี้มอร์ฟีน มียา มีอะไรให้เพียบเลย มีกล่องปืน เพื่อนเจอของอะไรแถวนี้ ปืนคริส กระสุนหมด ใช่ไหมคริสกระสุนหมด ต้องเปลี่ยนปืน รับไป barricade wire เราสามารถวาง barricade wire ได้ เหมือนถือแต่ละปืนแล้วมีความเร็วต่างกันด้วยหรือเปล่า หรือไม่ ซูมเข้าไม่ได้นะ สามารถเลื่อนลูกกลิ้งปืนไม่เปลี่ยน แต่ต้องใช้การกดตัวเลขแล้วปืนเปลี่ยน อันนี้รับกระสุนปืนเพิ่ม นี่ของเราที่เราเคยวางไว้ barricade ตรงนี้เพื่อนวางแล้ว เดี๋ยวผมลองวาง ตรงนี้ Y ข้างหลังไม่เห็นว่า Zombie มาบุกนะ อันนี้มีอะไรทำหรือเปล่ากด shift วิ่งได้ไหม shift วิ่งได้ shift วิ่งได้แล้วก็ไม่มีค่า stamina ด้วยนี่จำอันนี้สุดทางแล้วครับ นี่เป็นกล่อง กระสุนปืน ถ้าเก็บเต็มแล้วจะเก็บเข้าไม่ได้ทางนี้โอเคเข้าใจละตรงนี้น่าจะสุดทาง ไปทางนี้เหลืออีก45วินาที จะเริ่ม map ต่อไป เราวาง barricade Y ไว้แถวนี้ดีกว่าเฮ้ยเนี่ยลิฟเนี่ย barricade Y ไปวางไว้ ลวดหนาม เรียบร้อย ปืนที่ใช้น่าจะใช้ปืนก่อนปืนคริสปืนนี้น่าจะใช้ระยะ ยิงประมาณไหน เป็นปืนประเภทนี้ยิงได้อยู่อ๋อมีกระสุนทางขวามือผมเห็นละมันเขียน 33/33 แล้วทางช่องเล็กๆอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ตรงเนี้ย มันเขียนว่า412ก็คือนัดกระสุนที่เหลือ ส่วนอันนี้คือจำนวนแม็กกระสุนแล้วก็กระสุนจำนวนกระสุนในรังเพลิงกับจำนวนที่เหลืออาจจะเรียกไม่ค่อยถูกแล้วเพราะผมไม่ค่อยเซียนปืนเท่าไหร่
Horde incoming!
มาฮอนมาจากด้านหน้า เพื่อนขึ้นไปข้างบนไหม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า สามารถซุ่มยิงจากข้างบนได้ดักยิง Zombie จากข้างบน มาเลยมาละ ปืนค่อนข้างกระจายนะกระสุนหมดเร็วมาก ต้องยิงพวกใกล้ๆหรือไม่ก็ยิงเป็นเส้นตรงนี้ เฮ้ยปืนมันติดนี่ด้วยติดขอบ ติดลวดหนามยิงใกล้ๆไม่ได้ ลองเปลี่ยนเป็นลูกซองดีกว่ามา เฮ้ย Zombie ขึ้นมา เฮ้ยโดนตีโดนตี โอ้ยโดน Zombie กัด
Protect your objective.
ตาย โอ้ โอเคเราตายได้ค่อนข้างเร็วมากเลยยิงยากนะเนี่ยปืนเกมนี้ มาครับพอเข้าใจวิธีเลยแล้วในโหมดฮอนเราต้องทำการ สู้ไปเรื่อยๆนี้ต้องทำการรอ respawn งั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโหมดไปอีกโหมดหนึ่ง
Protect your objective.
ตอนนี้เห็นว่ามันสามารถทำการ co-op ได้แล้วเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโหมดดูนะ
Your objective is under attack.
มา เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนโหมด กด play ตรงนี้เอาเป็น Squad Combat เป็น control point เพิ่งเห็น control point คือยึดจุด 4 คนยึดจุดลองดูหมดนี้จะเล่นได้หรือเปล่า แต่ทีมข้างในน่าจะสุ่มครับ เกิดจากการสุ่มผู้เล่นมารวมกันเป็น2ฝ่าย ฝ่ายละ4คนทำการแข่งกันยึดจุด มาดูว่ามันจะเล่นยังไงเนาะ อ๋อ มันเป็น bot กด Tab น่าจะบอกได้ เมื่อกี้มันเขียนว่า bot ครับ ผมเข้ามามันเขียนว่า bot bot ฟากละ3ตัว รวมผมก็คือมีผู้เล่นแค่2คน ผมก็อีกฝ่าย ที่เหลือเป็น bot เรามีอุปกรณ์เรามียาเป็น med kit แล้วก็ลองรอบนี้ลองเป็น sniper rifle ลองนี้หน่อยนี่ M24 ลงจากที่สูงได้ แล้วเราก็ใช้ ปืนนี้ ปืนจะมีระบบ tier ของมันด้วยเป็น tier level ของมัน ยิงไม่ได้ติด อันนี้กระสอบทราย ตัวนี้เป็น AK bot อันนี้เป็น bot sniper rifle สิ ยังยึดจุด นี่คือยึดจุด อ๋อ มันจะเป็น2ฝ่ายครับ นี่คือจุดของเรา จุดของเราคือทีม A จุดของศัตรูคือทีม C ตรง B คือจุดกลาง แล้วแข่งกันว่าใครยึดได้นาน น่าจะเป็นการยึดนานเนาะ ลูก เฮ้ย มีลูกระเบิด แฟลช grenade อันนี้เป็น barricade wire
The enemy team captured the point.
เฮ้ย enemy team ยึดจุดตรงกลางไปแล้ว เราต้องไปยึดคืน เอาละ เฮ้ย enemy team ใช่ปะ เฮ้ย เราโดนยิง เราโดนยิง เรียบร้อย การเรียบร้อย เรารักษาตัวเองก่อน อันนี้เป็น barricade wire ไม่ได้ barricade wire ไม่ได้ เราเอางี้ ปุ๊บ เราสามารถเลื่อนอุปกรณ์ที่ใช้โดยการเลื่อนลูกกลิ้งแล้วกดเมาส์กลาง นี่ใช้ยารักษาตัวเอง HP ผม อยู่ตรงไหนเนี่ย HP อ๋อ ทางซ้ายบนเห็น HP แล้ว ผมลองใช้ระเบิดน้อยนา ปาระเบิดน้อยนาไป 2 ลูก ร้อยศัตรูแตก เฮ้ย มีปืนนี้ ผมลองเปลี่ยนปืนนี้ เป็นปืนยิงลูกระเบิด
Your team captured the point.
ทีมเรายึดจุดแล้วเรียบร้อย ปืนหมด เนี่ย sniper สามารถนี่ได้คลิกขวาแล้วเล็งอย่างนี้ เป็นการใส่ scope อย่างนี้ครับ มันเป็น scope ขึ้นมาเป็นมุมกล้อง เป็น มุมให้เราเล็งอย่างนี้เลย สามารถยิงระยะไกลได้ นี่ก็จะติด
Your team losing the point.
ต้องดูด้วยว่าเราติดจุด
Enemy team lost the point.
อะไรบ้าง ต้องดูที่มุมยิงของเราด้วยนะว่ามันยิงได้หรือเปล่า เกมมันจะมีเรื่องมุมยิง ไม่ได้
Enemy team lost the point.
เฮ้ยเราตายเราตายล้มล้มล้มโอเค เราไม่สามารถไป ยืนเฉยๆอย่างนี้ได้
Your team captured the point.
มาเราทำการ respawn ใหม่กดคลิกซ้าย respawn ได้มาอ๋อโอเคผมเข้าใจวิธีเล่นละ ขั้นแรกเราก็ต้องหาปืนที่เราต้องใช้งานการสู้กับผู้เล่นอย่างนี้ปืนไรเฟิลต้องรู้มุมยิง นี่ตรงนี้ศัตรู ล้มโอ้ยปืนนี้แรงมาก เฮ้ยมันคนกระสุนจังคนนี้ reload เฮ้ยโอเคตัวยิงทะลุได้ มันเป็นน่าจะเป็นเรื่องความสูงของกำบัง เฮ้ยไม่ตายเว้ย
Your team losing the point.
ต้องยิงกระสุนปืนดัก เข้าไปยิงเข้าไป กระสุนหมด เราไม่มีน้อยนางั้นทำการรักษา
Your team lost the point.
reload กระสุนตรงนี้ กระสุนปืนหมด ใช่ป่ะ reload ไม่ได้กระสุนปืนหมด
The enemy team captured the point.
เออ ล้มพอดีเพื่อนชุบหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อน บอทไม่มีการชุบด้วย
Enemy team lost the point.
บอทยึดจุดอย่างเดียว แล้วก็ถ้าเราอยู่มุมนี้เราจะมองไม่เห็นด้วยนะเกม มุมกล้องด้านนี้มองไม่เห็นคนยิงตายถ้าเราถึงเวลาแล้วไม่มีใครมาชุบ หมดเวลาก็ตายครับ
Your team captured the point.
ได้ความรู้เพียบ ตอนนี้มี AirDrop มาโอ้ยตรงนี้มันมีนี่อ๋อมันมีชุดเกราะผมเพิ่งเห็น เป็นเกราะเป็นเวส เพิ่งเห็นมีเกราะ
Your team lost the point.
อันนี้เป็นเบสอ๋อถ้าเราอยู่ตรงนี้ชุด เกราะจะดีกว่า
The enemy team captured the point.
ติดตูดเพื่อนอ๋อยิงกันเองด้วย friendly fire ด้วยนะ ระวัง friendly fire ด้วยยิงเพื่อนได้ อ่ะ เอาระเบิดไปแล้ว โอ้ตรงนี้ drop เพียบ ยงยาเพียบ เราวางอำพรางเป็นหมอก อำพราง
Enemy team lost the point.
เดี๋ยวเราทำการยึดจุดแล้ว
Your team captured the point.
ติดติดติด
Your team losing the point.
เฮ้ยบอทไปยิงกันเองบอทยิงบอทยิง เรียบร้อย กระสุนปืนหมด ชนะใช่ไหมหมดเวลาแล้ว 999 เราชนะ Your Team Win เกมยังเหมือนผมว่าเหมือนบางอย่างเขายังทำไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เนาะ smooth หรือว่าเป็นเพราะว่าปืนมีการขัดลำกล้องด้วยอันนี้ไม่แน่ใจ แต่เกมมันเน้น multiplayer ครับ ถ้าเล่นกับผู้เล่นเองจะสนุกกว่านี้ โอเคงั้นวันนี้ผมก็ทำการมาแนะนำเล่นมาลองเล่นเจ้าตัวเกมนี้เนาะ ใครอยากมาเล่นก็สามารถไปกดที่รายละเอียดของคลิปได้นะครับเราลองไปกดลิงก์ดูเกมมันเป็น demo เกมนะครับ ตัวอย่างเกมในกิจกรรมNext Fest Steam Next Fest น่าจะใช่นะถ้าผมบอกไม่ผิดเนาะยังไงลองไปกดดูนะครับ เดี๋ยวเกมต่อไปผมก็จะทำมาเล่นลงเรื่อยๆแบบนี้นะ ช่วงนี้น่าจะหาเกมใหม่น่าเล่นมาลงให้ดูเรื่อยๆ แล้วก็ฝากติดตามอันนี้ด้วยนะ ผมน่าจะทำเกมต่อคือ V Rising ครับ แล้วก็จะมีไลฟ์เกม แล้วก็ short ด้วยนะ ยังไงก็รอติดตามทั้งหมดนี้ได้นะ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ